อ่าอันนี้นะครับ อันนี้คือต้นต้นอ่อน อันนี้คือต้น ดาวเรืองนะครับ เวลาไปซื้อมา เวลาการเพาะนะครับ ดาวเรืองก็จะออก อันนี้ก็คือใบใบเลี้ยง อันนี้คือใบเลี้ยง เวลาเวลาเพาะออกมาแล้วใบตัวนี้จะออกมาก่อน แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นใบจริง อันเนี้ยเริ่มเหลืองแล้ว แสดงว่า อ่าอาหารในเม็ดที่เคยอยู่ของดาวเรืองเนี่ยเริ่มหมดแล้ว ก็อันนี้ก็คือต้องลงปลูก ก็คือลงย้ายย้ายลงดินได้แล้วครับ โดยวิธีการเลือกนะครับ เลือกที่ยอดสมบูรณ์ ยอดต้นไม้นะครับ สมบูรณ์ ถ้าเขามีให้เลือกนะครับ ก็คือยอดยอดยังไม่มีการหักการเสีย นะครับ แล้วก็ใบสมบูรณ์ แล้วก็อันนี้พร้อมจะย้ายลงปลูกแล้ว อ่ารากมันจะเต็มเต็มถ้วยสามารถดึงออกมาได้ง่าย แล้วก็รากยังยังออกเป็นสีขาวเนี่ยนะครับ อ่าถ้ารากแก่แล้วมันจะออกเป็นสีน้ำตาล รากตัวรากนะครับ อันนี้ยังออกขาวอยู่
ถ้าแก่แล้วไม่ดีไม่ดียังไงฮะ
อ่าถ้ารากสีน้ำตาลคือมันแก่แล้วนะครับ ก็คือการเจริญเติบโตของรากมันไม่ค่อย อ่าไม่ค่อยดีแล้ว แต่ถ้ารากขาวๆเนี่ยก็คือรากมันใหม่ เพิ่งเพิ่งเพิ่งเต็ม ครับพอไปย้ายแล้วการเจริญเติบโตมันจะดีกว่านะครับ อันนี้เป็นก้าผักสลัดนะครับ อันนี้เป็นก้าผักสลัดที่เพาะไว้แล้วประมาณสิบสี่วันนะครับ อ่าผักสลัดจะมีอายุประมาณสี่สิบห้าวัน ตั้งแต่เพาะเม็ดถึงเก็บเกี่ยวได้นะครับ อันนี้ก็คือประมาณสิบสี่วัน อันนี้คือพร้อมย้ายลงปลูกแล้ว ตัวนี้คือมิซูน่านะครับ ก็คือเวลาจะย้ายก็คือบีบข้างล่างนะครับ แล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็เอาตัวเนี้ยลงไปใส่ ใส่กระถางกระถางที่เราจะย้าย อ่าถ้าผักสลัดแนะนำเป็นกระถางหกนิ้วถึงแปดนิ้วนะครับ มันจะพอดี แล้วก็จากจากวันเนี้ยนับไปอีกประมาณสามสิบวัน ก็คือวิธีการดูแลก็คือใช้ใช้ดินผสมทั่วไปนะครับ แล้วก็ ก็คือใส่เจาะรูในดินนะครับ แล้วก็เอาเอาต้นวางลง แล้วก็กลบดินให้เสมอ เสมอขอบขอบดินของของต้นนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม วิธีการดูการรดน้ำนะครับรดน้ำวันละครั้งหรือสองครั้งแล้วแต่สภาพ ผักสลัดชอบแดดค่อนข้างเยอะ ปุ๋ยที่ใช้ก็อาจจะผสมไปตั้งแต่วัสดุปลูกก็คือใส่เป็นมูลไส้เดือนเป็น เป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกไปเลย นะครับ ปุ๋ยคอกแนะนำต้องเป็นปุ๋ยคอกเก่านะครับ สำหรับผักสลัดนะครับ เวลาย้ายกล้าไปแล้วอ่ะปัญหาที่เจอก็คือหนึ่งคือลืมรดน้ำ ถ้าลืมรดน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ครับแห้งเหี่ยวตายไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือ แห้งเกินไป ใบจะเหี่ยวแล้วก็อาจจะเป็นที่แดดค่อนข้างแรง คือ ต้องกะถ้าถ้าแดดแรงต้องรดน้ำค่อนข้างเยอะ แล้วก็สองก็คือโดยปกติ ดินจะมีปัญหาอาจจะเตรียมดินไม่ดี ปุ๋ยไม่ถึงปุ๋ยไม่พอ ต้นมันก็จะเหลืองๆนะครับหรือดินแข็งเกินไปรากจะเดินไม่ได้อะครับ แต่ส่วนใหญ่ผักสลัดดูแลค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ถ้าแต่มันไม่ชอบน้ำขัง ก็คือถ้าน้ำขังจะมีโอกาสเป็นรากเน่าโคนเน่าได้ง่ายก็คือเน่าตายนะครับ ถ้าเหลืองส่วนสังเกตดูถ้าใบเหลืองๆอย่างเงี้ย ก็คือน่าจะย้ายลงแปลงได้แล้ว ถ้าถ้าอยู่ในในกระถางแล้วมีอาการเหลืองอย่างนี้ก็แสดงว่า น่าจะขาดปุ๋ย หรือขาดน้ำ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญยังไงก็ต้องรดน้ำเยอะๆครับ